สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูไหมจะนำเสนอ สิบ สำนวนสุภาษิตไทยนะคะ ยังคงเป็นหมวดปอปาอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น ปากหอยปากปูนะคะ ครูไหมจะเริ่มตั้งแต่ บอกความหมายของสำนวน ที่มาของสำนวน และตัวอย่างการแต่งประโยคของสำนวน เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
ปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยปลาลงน้ำหมายถึง ปล่อยศัตรูไปอาจจะกลับมาทำร้ายภายหลังอีก ที่มาของสำนวนมาจากการปล่อยให้บุคคลสำคัญหรือศัตรูที่เราจับได้กลับไปสู่แหล่งเดิมของมัน ที่อยู่ของเสือย่อมอยู่ในป่าและปลาต้องอยู่ในน้ำ เมื่อมันกลับสู่บ้านตามธรรมชาติของมันแล้ว กำลังวังชาของมันก็ย่อมมีขึ้นอย่างเดิม มันอาจจะเป็นเหตุให้ศัตรูกลับมาคิดแก้แค้นเราได้ภายหลัง ตัวอย่างเช่น ตำรวจไม่ตามจับผู้ต้องหามารับโทษก็เท่ากับการปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยปลาลงน้ำ สักวันก็ก่อเหตุแบบนี้อีก ปิดประตูตีแมวหมายถึง รังแกคนไม่มีทางสู้ และไม่มีทางหนีรอดไปได้ที่มาของสำนวนนี้มาจากการพยายามที่จะทำร้ายแมว ซึ่งเป็นสัตว์ที่ไม่มีทางต่อสู้ โดยการกักไว้ในห้องปิดสนิทไม่มีทางออก ซึ่งอย่างไรแมวตัวนั้นก็ไม่สามารถที่จะหนีรอดจากการทำร้ายได้อย่างแน่นอน มักใช้เปรียบเปรยถึงการรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ และไม่มีทางที่จะหนีรอดไปได้ ใช้ในกรณีที่บุคคลฝ่ายหนึ่งหลอกล่ออีกฝ่ายไปทำร้าย โดยไม่มีทางสู้หรือหนีไปได้เลย ตัวอย่างเช่น ปิดประตูตีแมวจับ แปดสิบ วัยรุ่นซิ่งรถจักรยานยนต์ ปิดควันไฟไม่มิดหมายถึง ปิดเรื่องที่อื้อฉาวไปทั่วแล้วไม่สำเร็จ ที่มาของสำนวนนี้มาจากการเปรียบเทียบเรื่องเสียหายหรือไม่ดีนั้นกับควันไฟที่ไม่ว่าจะปิดดีอย่างไรควันไฟก็จะเล็ดลอดออกมาได้เสมอ เปรียบเสมือนกับเรื่องเสียหายที่เป็นข่าวอื้อฉาวไปทั่วนั้นก็ไม่สามารถที่จะปิดบังหรือซ่อนเร้นได้ เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่สนใจของผู้คนและสังคมภายนอกเองก็จะพยายามขุดคุ้ยจนถึงที่สุดเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ที่คุณแอบไปคบกับเพื่อนผม ใครๆเขาก็รู้กันทั่ว อย่ามาโกหกหน้าตายอีกเลย เรื่องแบบนี้ปิดควันไฟไม่มิดหรอก ปล่อยนกปล่อยกาหรือปล่อยลูกนกลูกกาหมายถึง ปล่อยให้เป็นอิสระไม่เอาผิดหรือปล่อยให้พ้นจากความผูกพัน ที่มาของสำนวนนี้มาจากการปล่อยให้นกหรือปลาที่มีผู้จับมากลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นกิจกรรมที่มักจะทำควบคู่ในเทศกาลสงกรานต์หรือในเทศกาลออกพรรษา การปล่อยนกปล่อยปลาจึงเป็นการทำบุญต่อชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคล เพราะเชื่อกันว่าแม้นคนที่ถึงกำหนดจะต้องตาย ถ้าได้ช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะตายหรือสัตว์ที่กำลังจะเอาไปฆ่าให้ รอดชีวิตไป ก็อาจจะทำให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปอีก ชาวรามัญถือเป็นประเพณีที่ต้องปล่อยนกปล่อยปลาในเทศกาลสงกรานต์ ตัวอย่างเช่น วันขึ้นปีใหม่ ประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นกอบเป็นกำหมายถึง เป็นผลดีหรือเป็นชิ้นเป็นอัน ที่มาของสำนวนนี้มาจากคำว่าทั้งกอบและทั้งกำ เป็นกริยาอาการที่เราจับสิ่งของไว้ให้อยู่ในมือของเรา ทั้งมือเดียวต่างมือต่างจับ และทั้งสองมือประประคองช่วยกันจับอย่างระมัดระวัง จะทำให้เราสามารถที่จับของได้จำนวนมากขึ้น จึงนิยมใช้เปรียบเทียบกับการที่เราประกอบกิจกรรมอะไรไปลงตัวแล้ว ได้ผลตอบแทนคืนมาเป็นอย่างมากมาย เป็นชิ้นเป็นอันได้ผลดีทำประโยชน์ได้มากเป็นอย่างดีสมดังกับที่เราได้มุ่งหวังตั้งใจไว้ จึงเรียกว่าได้ผลเป็นกอบเป็นกำนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เขาค้าขายมามากมายหลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเท่ากับการค้าขายของเก่าเลย เป็นหุ่นให้เชิดหมายถึง อยู่ในฐานะหรือตำแหน่งที่ต้องทำตามที่เขาสั่ง ที่มาของสำนวนนี้มาจากการเปรียบเทียบกับหุ่นเชิดที่จะต้องมีคนเชิดหุ่นคอยควบคุมหรือชักใยอยู่เบื้องหลังให้แสดงออกท่าทางต่างๆ ซึ่งหุ่นเชิดไม่สามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้ จึงได้มีการนำมาเปรียบเทียบกับการต้องอยู่ในฐานะจะต้องทำตามคำสั่งหรือคำบัญชาของผู้อื่น เหมือนกับการเชิดหุ่นนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ถึงแม้ว่าเขาจะมีอำนาจในมือก็ตาม แต่ก็ต้องคอยเป็นหุ่นให้เชิดให้กับคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังของเขา ปลายอ้อปลายแขมหมายถึง ที่ยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ หรือที่ยังอยู่ห่างไกล สำนวนนี้ใช้เปรียบเปรยถึงคนที่ยังไม่เกิด หรือยังไม่เป็นตัวเป็นตนอยู่ที่ไหนไม่รู้ หรือยังไม่เกิด มักใช้กล่าวถึงคนที่ยังไม่เกิด หรือยังไม่เป็นตัวเป็นตน ตัวอย่างเช่น ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ เรายังไม่เกิด ยังอยู่ปลายอ้อปลายแขมที่ไหนก็ไม่รู้ แปดเหลี่ยมแปดคม หรือแปดเหลี่ยมสิบสองคมหมายถึง มีเล่ห์เหลี่ยมมาก ที่มาของสำนวนนี้มาจากวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก มีเนื้อเรื่องว่ามียอดยุทธศาสตร์ซูชี่เหลียงหรือขงเบ้ง รับราชการเป็นอัครมหาเสนาบดีของจักรพรรดิก๊กซูฮั่น วันหนึ่ง ขงเบ้งได้รับบัญชาให้วางแผนรับศึกก๊กเหวยทางเหนือ ในขณะที่ภาคใต้ก็มีทหารเม่งฮั่วตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อจักรพรรดิก๊กซูฮั่นโดยจับมือกับจักรพรรดิเหวยยกทัพขึ้นเหนือ ในจังหวะที่ก๊กเหวยยกทัพลงใต้โจมตี ขนาบก๊กซูฮั่นพร้อมกัน ด้วยกลยุทธ์แปดเหลี่ยมสิบสองคม ขงเบ้งหลอกล่อพลพรรคเม่งฮั่วจนหลงกลเข้าไปติดกับดักและถูกปิดล้อมไว้หมด จนพ่ายแพ้ไปหลายครั้งและยอมเป็นเมืองขึ้นนับตั้งแต่นั้นมา
ปากหอยปากปูหมายถึง ชอบนินทาเล็กนินทาน้อย ไม่กล้าพูด พูดไม่ขึ้น หรือพูดไม่มีใครสนใจฟัง ที่มาของสำนวนนี้มาจากการเปรียบเทียบหอยและปู ซึ่งก็มีปากเหมือนกับสัตว์อื่น แต่ว่ามีขนาดเล็กส่งเสียงไม่ได้เหมือนสัตว์อื่น จึงนำมาเปรียบเปรยถึงคนมีปากไว้พูดแต่ก็ไม่มีใครฟัง พูดไปก็เป็นเพียงเสียงเล็กเสียงน้อย เปรียบเสมือนปากของหอยปากของปู ตัวอย่างเช่น เธออย่าไปสนใจพวกปากหอยปากปูเลย เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเสียหน่อย รู้อยู่ว่าพวกนี้มีปากก็พูดไปเรื่อย ผัดวันประกันพรุ่งหมายถึง ขอเลื่อนเวลาออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า สำนวนนี้ใช้เปรียบเปรยการขอเลื่อนเวลาออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า ขอผัดผ่อนไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดเวลาที่แน่ชัด ตัวอย่างเช่น อยากจะลดความอ้วนแต่ถ้าคุณยังผัดวันประกันพรุ่ง ขี้เกียจไปออกกำลังกายอยู่แบบนี้ ก็คงจะไม่มีวันผอมหรอก
สรุป สิบ สำนวนสุภาษิต ได้แก่ ปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยปลาลงน้ำ ปิดประตูตีแมว ปิดควันไฟไม่มิด ปล่อยนกปล่อยกา เป็นหุ่นให้เชิด แปดเหลี่ยมแปดคม ผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการนำไปใช้เป็นข้อคิดดำเนินชีวิตประจำวัน หรือเพื่อการศึกษาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของครูไหมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ